ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116 คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูล ที่แบ่งปัน มาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินมาโดยตลอดด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ วันที่ 16 มิถุนายน เราไปชมกันเลยครับท่านเจ้านี้ครับนะอินทร ฝากมาแนวทางดับ ร้อย ฝากมาดับร้อย ฝากมาดับ91 91ฝากมาดับ2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเจ้านี้ นู๋บิวนะนู๋บิว แนวทางดับ ตัวเดียว2ฝากมาดับตัวเดียว2ก็อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ3ดับ3สรุปแล้วผ่าน ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบของนู๋บิว แนวทางดับ ฝากมาดับ4ฝากมาดับ4ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับ2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ4ตัวเดียว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับนะใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ดับล่าง ฝากมาดับ8ดับ2ดับ8ดับ2อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับล่างแปลกนะดับตัวเดียวนะ2เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะต่อมาใบนี้ครับหลวงปู่ชาย หลวงปู่ชัยก็ฝากมา ดับ10ล่าง8ตัวเดียว ฝากมาดับ8ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทาง ชมกันต่อเลยเจ้านี้ ฝากมาแนวทางแต้ม046 และก็ ชุด3ตัวด้วยแต้ม ก็แคปหน้าจอได้ครับนะแคปหน้าจอได้มีหลายชุดนะท่าน ชุด3ตัวด้วยแต้ม0แต้ม4แต้ม6ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาครับใบนี้รสน เป็นแนวทางของ เก้ ฝากมาใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ อดีตที่แล้วก็ฝากมา012 012ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมา567 567ฝากมา3ตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใด ที่ เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต่อมาเลยใบนี้ครับ ฝากมาตัวเดียว ท่องที่ฝากมา3ตัวนะ012 012ฝากมา3ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมา2ผ่าน เดี๋ยวตอนใหม่นี้ก็ฝากมา012ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง เจ้านี้เอ้ยก็ แนวทางหลักร้อยดับนะฝากมา6ตัวเดียว ก็เป็นแนวทางของดาว ดาวฝากมาดับ6หลักร้อยเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ต่อมาครับ เจ้านี้เอ้ยรสน3ตัวรสน3ตัว2 3 4 2 3 4 ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล อดีตที่แล้วก็ฝากมา1 2 3ก็ผ่าน200หน่อยต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยเกษตรนาย่า และก็หนุ่มราชเทวีนะ เจ้านี้ก็ฝากมาวิ่ง789 789นะอดีตที่แล้ว1 2 3อดีตที่แล้วก็ฝากมา1 2 3 3ตัว ก็ผ่าน200หน่อย ต่อมาครับใบนี้เอ้ยก็ซัด ฝากมาโชว์157เนาะ แล้วก็ฝากมาคู่ล่าง5 5 7 5 1 6 2 7 5 6 7 6 1 9 2 9 3 7 5 7 7 7 1 1 2 1 3 9 5 9 7 9 2 5 3 5 3 1 5 1 3โทษที5 1 7 1 2 6 3 6ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง Joy แนวทางดับบน อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ9ผ่านนะผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาดับ6ตัวเดียว ดับ6 1ตัว ก็ขอบคุณมากแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ ตาฝากมาแนวทางดับหน่วยล่าง ฝากมาดับ5757ฝากมาดับ2ตัว เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากเลยนะแนวทางที่แบ่งปันมา ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางอย่าง ฝากมาที่ทันใจ ต่อมาครับเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางวิ่งบน2สูตร ฝั่งซ้าย6ตัวเดียวฝั่งขวา4ตัวเดียว อดีตที่แล้ว72อดีตเก่า93อดีตเก่า919ต่อมาครับท่านผู้ชม เจ้านี้ตา แนวทางดับ10ล่างตัวเดียวฝากมาดับ9ตัวเดียวฝากมาดับ9ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้นะใบนี้เนาะ อินทรนะอินทร ฝากมาครับ แนวทางเด่นบน4ตัว4780 4780ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ฝากมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม